สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวแฟนเพจ Facebook และ YouTube ทุกๆท่านครับวันนี้ครับณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับก็มารีวิวนะครับ รถนะครับที่เหลืออยู่ในร้านนะครับประจำคลิปของวันที่ สิบแปด นะครับมีนาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ วันนี้นะครับก็มีนะครับเป็นคูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับมานำเสนอนะครับก่อนที่จะนำเสนอ เป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ก็จะแนะนำนะครับรถที่จะเข้าใหม่มาในวันนี้ก็จะมีคูโบต้านะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับตัวนี้เป็นสภาพนางฟ้าเลยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับยังมองหานะครับรถคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด อยู่ให้กดติดตามไว้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมรีวิวให้ดูนะครับตรงนี้นะฮะอ่ะเริ่มแรกนะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปีห้าเก้านะครับรถใช้งานที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ รถสภาพสวยๆเลยครับลูกค้าเป็นรถไร่เนาะตัวนี้นะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับก็คือใบมีดดิน่านะครับแล้วก็จะเป็นผานสี่ครับตัวนี้นะฮะเป็นผานสี่ตาช้างนะ ใบสวยๆเลยครับ ตัวนี้ไปไถกบต่อเฟืองได้สบายเลยนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับเก็บจุดรั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับชุดท้ายเดิมนะครับชุดท้ายเดิมๆเลยนะครับตัวนี้นะครับราคาที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับจัดส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ นะครับชุดท่อนคลัตช์นะครับไม่เคยแกะนะครับไม่เคยแกะนะฮะ นะครับอ่ะสตาร์ทเครื่องให้ดูหน่อยครับเดี๋ยวให้เด็กสตาร์ทเครื่องให้ดูครับตัวนี้นะครับยางหน้าสวยครับยางหน้าคู่ตัวเป็นโอตานิพร้อมกับตัวรถนะครับแล้วก็ยางหลังนะครับก็ยังเต็มๆอยู่นะครับห้องโดยสารกว้างครับตัวนี้นะครับสีสันเดิมๆครับรถไม่ผุนะครับรถไม่ได้เล่นน้ำนะครับอ่ะดูไมล์นะครับไมล์ชั่วโมงนะครับ ปึ๊บปึ๊บกล้องไม่โฟกัส นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ นะฮะ เครื่องนิ่มครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบมดแดงนะครับไฟเป็น daytime running นะครับเป็นรถเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ direct injection นะครับ ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ synchro shuttle นะครับสามารถเข้าเกียร์โดยที่ไม่ต้องหยุดรถนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบเดินหน้าแปดเกียร์นะครับถอยหลังแปดเกียร์เนาะนะครับ เป็น four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับลูกค้าตัวนี้งานไร่ก็ได้งานนาก็ดีครับเป็นรุ่นไม่ใช่รุ่นล้อขยายนะครับเป็นอันนี้เป็นรุ่นล้อเต็มนะครับ สวยมากครับ นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้สามสิบเก้าแรงตัวนี้ติดจองแล้วนะครับที่มาคู่กันเมื่อวานนะครับ ก็จะเหลือเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนนะครับปีหกหนึ่งนะครับรถจดทะเบียนปีหกหนึ่งสภาพสวยๆนะครับกิ๊บๆเลยนะครับเปิดเปิดฝาเครื่องให้ดูหน่อยนะครับเปิดฝาเครื่องให้ดูหน่อยนะครับ สาสาวกของยันมาครับตัวนี้นะครับก็จะ ผมนะในความคิดของผมนะผมว่ามันโอเคกว่าสามสิบหกแรงเพราะ หนึ่งคือต่างกันที่ปีรถตัวนี้นะครับเป็นรถจดทะเบียนนะครับปีหกสิบเข้าหกสิบเอ็ดนะครับยี่สิบแปดธันวาหกสิบนะครับก็ตีไปซะเป็นรถปีหกสิบเอ็ดนะครับปีนี้ปีหกสิบสามนะครับเป็นรถ ใหม่ๆเลยครับตรงนี้กิ๊กๆเลยนะครับ มาเครื่องเดิมๆนะครับ แล้วระบบนะครับ ระบบค่อนข้างที่จะโอเคนะครับตรงนี้ก็คือ เบาะนะครับ เบาะนั่งโดยสารที่ว่าสามารถมีเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับแล้วก็เกียร์นะครับที่เขาให้ต่างจากสามสิบหกในรุ่นเดียวกันก็คือเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยนะครับตรงนี้นะครับรถใช้งานแค่ หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงด้วยนะครับ ยันมาไม่สามารถปรับแต่งเรือนไมล์หรือชั่วโมงได้นะครับเป็นนี้เป็นชั่วโมงแท้นะครับแล้วก็เป็นรถไล่นะครับ ยางหลังก็จะเป็น สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสี่ นะครับยางขอบยี่สิบสี่นะครับเป็นรถเครื่องยนต์สามสูบ Direct Injection เหมือนกันครับตัวนี้นะครับ ดูชุดท้ายเขาก็จะนะครับมาร์คเดิมๆเลยครับอยู่ครบทุกจุดนะฮะ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทอุปกรณ์ใบมีดแดนดิน่าแล้วก็เป็นผานพวนนะครับอ่ะปิดฝากระโปรงครับไหนลองเครื่องให้ลูกค้าดูหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถสามสูบนะครับ Direct Injection นะครับเกียร์ก็เป็นระบบเกียร์ Synchron Shuttle เหมือนกันนะครับก็เป็นระบบเดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแปดเกียร์ครับหน้าเร็วหลังเร็วเนาะตัวนี้นะครับ ติดหรือเปล่าเอ่ยโอ้เปิดไฟไว้ไม่ติดแน่เลยแบตหมดแล้ว ปิดไฟนะปิดปิดไฟนะปิดปิดไฟนะปิดไฟนะ ปิดไฟนะอืม เกือบไม่ติดครับแบตเกือบหมดครับตัวนี้ก็ราคานะครับอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ นะฮะ เกียร์เข้าง่ายครับเข้าข้างพวงมาลัยนะครับ ออกมาเลยครับ โฟวินลงไป อ่าวิ่งวิ่งเร็วเลยวิ่งแล้วก็อ้อมกลับมานะครับ เกียร์สี่เลยนะครับไม่หอนนะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปีหกสิบนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจครับก็ติดต่อสอบถามนะได้โดยตรงนะครับศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับมาที่นี่นะครับครบจบที่เดียวไม่ว่าจะเป็นโรตารี่นะครับ ตัวตัดหญ้าผานขุดมันผานยกล่องนะครับหรือว่าจะเป็นผานพวนลูกค้าอยากได้ผานใหม่ก็จัดผานใหม่ใส่ไปเลยครับตรงนี้นะครับ สวยๆครับตัวนี้นะครับ รถไล่ครับเข้าจอดเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว โรตารี่นะครับตัวนี้เป็นรุ่นสองศูนย์หกนะครับสามารถใส่ เอ็ม ยู สี่เก้าห้าเจ็ด นะครับหรือ เอ็ม หกสิบ เอ็ม เจ็ดสิบ ได้นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่สองเมตรสิบนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งเมตรแปดสิบห้าครับ ตัวฟาร์มาเทคของเราก็จะนะครับโรตารี่นะครับหน้านี้ก็จะหาโรตารี่กันเยอะนะครับก็จะ ทนแข็งแกร่งนะครับตัวนี้นะครับปรับตั้งโซ่อัตโนมัตินะครับใบเราหนาเจ็ดมิลนะครับใบเราหนาเจ็ดมิล แล้วถ้าเป็นรุ่นสองเมตรสิบนะครับหัวหัวเกียร์จะใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับหัวเกียร์จะใหญ่เป็นพิเศษนะครับตรงนี้นะครับรอบทดของเราได้ครับเป็นสิบเอ็ด สิบสี่เนาะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูไปดูสี่สิบห้าแรงอยู่ทางนู้นนะครับรถใช้งานนั้นก็ขายเหมือนกันนะครับ ก้าวไปรีวิวสี่สิบห้าไอ้นะ ขับออกขับออกมาไป ตัวนี้ก็จะเป็น หางขุดมันนะครับหางขุดนะครับตัวนี้นะครับจะอยู่ที่หมื่นสองห้าร้อยนะฮะ อยู่ที่หมื่นสองห้าร้อยนะครับนะครับ ก็สามารถตั้งออกข้างได้เป็นรุ่นคอยาวนะครับอันนี้เป็นของยี่ห้อปอเสรีโชคชัยนะครับจัดจำหน่ายโดยณัฐแทรกเตอร์เนาะตัวนี้นะครับส่วนผันยกล่องนะครับก็ราคาของตัวนี้เขาเป็นของเหน่งเกษตรโชคชัยนะครับก็อยู่ที่หมื่นหกนะครับ อันนี้เป็นของเหน่งเกษตรโชคชัยนะครับแต่โครงจะหนานะครับ อันนี้ความกว้างของโครงอยู่ที่เมตรหกสิบนะครับอยู่ที่เมตรหกสิบ บัวใหญ่นะครับ <coughs> ตัวอีกหนึ่งตัวนู่น นะครับอันนี้เป็นใบยี่สิบสี่นะครับของปอเสรีโชคใหญ่โชคชัยนะครับลูกปืนใหญ่นะครับความกว้างของโครงนะครับอยู่ที่เมตรแปดสิบเนาะ นะครับอยู่ที่เมตรแปดสิบนะครับ ราคาอยู่ที่หมื่นเจ็ดห้าร้อยนะเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับมาแป๊บเดียวจะหมดแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นของ ปอเสรีโชคชัยเช่นเดียวกันครับตัวนี้จะเป็นใบยี่สิบสองนะครับใบยี่สิบสองนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่หมื่นห้าห้าร้อยครับ ส่วนผานพ่วนนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นของปอเสรีโชคชัยเหมือนกันตัวนี้ลูกค้ายันมาจองไปเมื่อวานนะครับก็ขอใส่ของใหม่นะครับใส่ของใหม่ให้เลยนะครับก็ก็ตีเทิร์นเพิ่มเพิ่มเงินครับเพิ่มไม่กี่บาทนะครับเพิ่มอีก ไม่กี่บาทนะครับตัวนี้ก็เป็นของปอเสรีโชคชัยนะครับผานใหม่ๆเลยนะครับใบยี่สิบสองไปผานพ่วนนะครับราคาขายที่สองหมื่นสาม สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับสองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทส่วนตัวใหญ่นะครับก็อยู่ที่สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผาน ผานเอ่อ ผานขุดมันของเหน่งเกษตรโชคชัยนะครับ มารีวิวตัวสี่สิบห้าแรงตัวนี้ครับตัวสุดท้ายที่ยังขายได้นะครับ แล้วก็จะมีสี่สิบเจ็ด <coughs> อีกสองคันนะครับ ตัวนี้เป็นสี่สิบห้าแรงครับ เป็นรถเจ้าคุณปู่ครับ ตัวประกอบนอกนะครับตัวนี้เล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับปั๊มดีผมเอาไว้ยกหางนะครับยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับราคาที่ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ สองแสนสามหมื่น บาทจัดส่งฟรีนะครับสามร้อยกิโลเมตรเหมือนกันนะครับอุปกรณ์ใบมีดดินหน้านะครับแล้วก็เป็นผานสี่นะครับ ดันดินหน้าผานสี่นะครับสภาพนี้เลยนะครับใช้งานอยู่ทุกวันนะครับตัวนี้สุดท้ายชุดแขนหลังปรับตั้งได้นะครับขับไปเลยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ไปเลยครับ ขับไปเลย ขับเลยครับขับเลยขับเลย ครับ ขับเลยขับเลย ขับไปเลย ครับ ส่วนวันนี้ก็จะจัดส่งนะครับเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ฝาติดง่ายครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์เดิมๆนะครับเป็นระบบเกียร์รุ่นเดิมนะครับก็จะเป็นเดินหน้าแปดเกียร์นะครับถอยหลังสี่นะครับ สี่สิบห้าแรงม้าเนาะตัวนี้นะครับสี่สูบนะครับตัวนี้เขาเรียกรถสี่สูบ ตัวแข็งตัวทนครับ สนใจคันไหนทักได้เลยครับศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ด้วยครับขอบคุณครับ